เคเดอร์อยู่กล่องขีด2ใช่แล้วครับ ผมสั่งผิดขนาดนี้ของดีแน่นอน ถ้ามันจะแน่นขนาดนี้และของจริงก็คือสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือคุณเกลือแล้วหรือยัง เปิดกล่อง BT02 นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะหาการ์ดปั๊มทองสุดสวยเอาเป็นว่าในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปก่อนมันจะมีการ์ดที่แบบว่าให้สุ่มหลังกล่องเนี่ยมากมายเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเป็นการ์ดปั๊มทองที่แบบสวยงามมากๆเลยโดยเฉพาะของ Crater Sanctuary นะครับ แต่ Crater อยู่กล่องขีด2ใช่แล้วครับ ผมสั่งผิด <laughs> ผมกดผิดครับทุกคน ผมไปกด Dragonic Overlord และผองเพื่อนของเขามา ซึ่งไม่มี Creator เลยในกล่องนี้นะครับนะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราสั่งมาผิดแล้วถึง 4 กล่องเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับว่าจะได้อะไรเอาเป็นว่าใน 4 กล่องนี้ถ้าเกิดว่ากล่องไหนได้ปั๊มทองก็คือกล่องนั้นคุ้มแล้วเหมือนได้ฟรีนะครับกล่องนั้นนะเพราะปั๊มทองนี่ก็ราคารุนแรงอยู่นะครับ มีตัวอย่างให้ดูด้วยใบที่ผมอยากได้คือใบนี้ แต่มันไม่มี <laughs> นะครับ แล้วก็สุ่มหลังกล่องเนี่ยมันจะเป็นตัว extra นะครับ คือถ้าเกิดว่าได้ตัว1กล่องเนี่ยถ้าเกิดมีปั๊มทองเนี่ยก็คือเขาจะให้มาเป็นแบบว่า2ใบเลยในกล่องนั้นนะครับผมนะกล่องที่1เดี๋ยวรีวิวเต็มๆจะตามมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวอันนี้เอามาเปิดให้ลุ้นก่อนเนาะมีรีวิวแน่นอนครับกล่องขีด2เนี่ยไม่ต้องกลัวแน่นขนาดนี้ของดีแน่นอน ถ้ามันจะแน่นขนาดนี้ใบนี้น่าจะเป็นใบโฆษณาและของจริงก็คือแน่นขนาดนี้ของดีแน่นอนเกลือใบแรกนะครับหลายคนอาจจะไม่เกลือก็ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคือถ้าเกิดว่า ไม่ได้ปั๊มทองเนี่ยผมปัดเกลือหมดนะเพราะอยากได้แค่ปั๊มทองจริงๆไม่มีไม่ใช่ปั๊มทองนี่เขาเรียกว่าเป็นปั๊มเงินปั๊มทองปั๊มม่วงปั๊มเทาปั๊มอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะครับกล่องแรกไปแล้วสี่กล่องก็เอาเรื่องอยู่นะครับไปโฆษณาและใบนี้เห็นแวบๆไม่น่าใช่ปั๊มปึ๊บโอ้เรียบร้อย Dragon Empire ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่มีใบ extra ด้วย อันที่3นะครับ เปิดนะครับ เปิด เฮ้ย มันเป็นสีม่วงม่วงอ่ะ แต่ว่าม่วงม่วงน้ำเงินอาจจะโอเคครับ เป็นแคนเทา ไม่มีเลย ไม่มีเลย นี่ไม่ซ้ำไหมเนี่ยเขียวแดงเทานะครับเอาเลยครับใบโฆษณานะครับท่านผู้ชม ใบนี้เดี๋ยวเราเปิดแล้วเราก็จะได้รู้เลยนะครับ ว่ามันจะมัน <laughs> คุ้นคุ้น <laughs> มันคุ้นคุ้นนะ อีกใบนึง ไม่มี เรียบร้อย เกลือ จบแล้วคลิปนี้ เกลือ ไปแล้วบ๊ายบายได้อะไรเม้นบอกกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนไม่เกลือนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ